ครับสู้ๆนะครับขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปากช่องชาวตลาดปากช่องกับผมสจณัฐพัฒน์อานิวัฒน์กุลชัย ก็ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะฮะเราทุกคนก็มีความเดือดร้อนกันทุกหมู่ ทุกบ้านทุกชุมชนนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกันเราชาวปากช่องไม่ทิ้งกันนะฮะเราปากช่องเราชาวปากช่องทุกคนเรารักกันนะฮะ ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือ เป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะที่ได้ช่วย ชาวบ้านได้ทำกับข้าววันนี้วันที่สิบสี่ละก็ทำมาเกือบจะ สี่พัน กล่องละ นะฮะตอนนี้ก็ทำมาแจกไปชุมชนละยี่สิบกล่องห้าสิบกล่องสามสิบกล่องก็แล้วแต่ เพื่อให้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งให้ได้มีข้าวทานกัน นะฮะทุกทุกบ้านทุกชุมชนก็แล้วก็ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องชาวตลาดเนี่ยฮะมีแต่ความสุขนะฮะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันถ้าทุกคนใส่แมส ล้างมือแล้วก็ ทำตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเราก็คิดว่าตลาดเนี่ยคงจะผ่าน วิกฤตครั้งนี้ไปโดยเร็วคิดว่าตลาดคงจะได้เปิดเร็วๆนี้นะฮะเห็นว่ามีการสวอปกันแล้วมีการตรวจเชิงลึกกันแล้ว คิดว่าใครที่ไม่ติดอะไรเงี้ยก็คงจะน่าตลาดน่าจะเปิดเร็วๆนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดทุกๆท่านนะฮะขอให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันสู้ไปพร้อมกันผม ในฐานะสจที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องก็ขอ เป็นกำลังใจนะฮะขออยู่ต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านทั้งชาวตลาดปากช่องนะฮะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับสาธุครับ นี่ครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ ครับสู้ๆนะครับขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับนะ ดูแลรักษาตัวเองนะครับนะครับล้างมือบ่อยๆเด้อฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ ครับ ครับมีข้าวนะครับ ขนมครับผม ครับสู้ๆนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณครับครับผม